กราบทักทายสบายดี PFC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่สถานีสยามทุกคน เดี๋ยวต้อมจะพาเดินชมบรรยากาศ ตามสกายวอล์กเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสกายวอล์กตัวนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่ ยาวพอสมควรเนาะทุกคนเดี๋ยวต้อมจะพาเดิน ชมบรรยากาศ ที่สกายวอล์กแห่งนี้เนาะทุกคน เพราะว่านี่ก็ เห็นหลายเทื่อแล้วทุกคนแต่บ่ได้ถ่ายให้ PFC เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะชม ภาพบรรยากาศไปพร้อมบ่าวต้อมกันเลย เป็นสกายวอล์กที่ยาวเนาะทุกคนเนาะ ก็สิมีแบบว่าเชื่อมลงหลายถนนเนาะทุกคนเพื่อให้ เฮาต่อรถโดยสารเนาะทุกคน แล้วก็เชื่อมต่อกับห้างต่างๆ โอ้ทุกคน นักท่องเที่ยวหลายเกิน อ๋อยาวอีหลีว่ะสกายวอล์ก <laughs> ยาวเกินทุกคน เดี๋ยวว่ายาวไปตามมันนั่นเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปตาม รางรถไฟฟ้า BTS เลย สามารถแบบว่าเลื่อนเชื่อมกันไหลเนาะสกายวอล์กนี่ก็แบบว่าใหญ่เด้อทุกคนเนาะ พื้นก็สะอาดเนาะพื้นก็ได้ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย ให้ 10 เต็ม 100 เด้อ <laughs> สบายนะ แบบไปไสก็สะดวกสบายเนาะ แบบว่าเฮาเที่ยวได้ทุกสถานที่เลยนะ เพราะว่ามันบ่มีกฎห้ามเนาะ แบบว่าจะให้มีไกด์นำเที่ยวบ่ แล้วก็ทัวร์ไปจั่งซั้นเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าเที่ยวไล่เสรีเลย มันก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวหลายๆประเทศเข้ามาเที่ยวไทย ดูดิทุกคน เที่ยวได้อย่างเสรี เพิ่นออกแบบมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนเดินได้สะดวกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ถนนน่ะ มันจะแบบว่า สถานที่จะบ่กว้างเนาะทุกคนเนาะ ส่วนมากรถจะติดเนาะ เพราะว่ามันเป็นห้าง ห้างใหญ่ ก็สิเป็นจุดสุมของนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนของประเทศไทยเองเนาะ ที่รวมตัวกันในทุกวันหยุดหรือว่าวันเที่ยวนะทุกคน คลิปนี้ต้อมก็อยากถ่ายให้ FC ช่องของบ่าวต้อมได้ฮู้ได้เห็นเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคนที่เคยมาก็บ่แปลกเนาะ เขาก็ชินตา สำหรับเฮาบ่เคยออกไปไสหรือว่าอยู่แต่ในห้องในเฮือนก็บ่เห็นอิหยังนำหมู่เนาะ ว่าประเทศตนเองอะพัฒนาไปฮอดไสอะเนาะ มีแต่ว่าแบบว่าประเทศตัวเองบ่เจริญจั่งซั้นจั่งซี้อะ แนวอยู่แต่ในห้องแล้วบ่ออกมาแบบเบิ่งโลกภายนอกซะ บ่ได้ออกมาสัมผัสจริงเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าประเทศตัวเองเจริญส่ำใด โอ้โห ยาวเกินทุกคน ยังบ่ทันได้สุดอยู่เด้อ เป็นกิโลบ่จักทุกคน โอ้ แต่ละช่วงก็เชื่อมต่อใส่กับห้างต่างๆ เนาะ โอ้ จะเชื่อมต่อใส่กับห้างแบบห้างต่างๆ เฉพาะดอกแบบว่าเขาสร้างมาให้มันใหญ่ๆ เนาะทุกคน เพื่อใช้พื้นที่ให้เหมาะสมกับปริมาณนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละปีแต่ละปี ก็ยังบ่ทันได้สุดเลยทุกคน <laughs> จะยิ่งใหญ่อลังการไปขนาดไหน <laughs> โอ้ยังบ่ทันได้สุดเลย ถ้าผู้ใดฮู้ว่าสกายวอล์กที่ต้อมพามาชมนี่สุดอยู่สถานที่ใดก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้บ่าวต้อมฮู้นำเด้อ ยังบ่ทันได้สุดอยู่ทุกคน อยู่ข้างบนนี่จะมีรถไฟ BTS วิ่งอยู่ ฮู้เอาเลยทุกคน <laughs> เป็นอีหยังที่ว่าแปลกมากเนาะ โอ้เพิ่นจะเฮ็ดแบบว่าบ่เป็นขั้นบันไดเนาะเพราะว่าจะมีผู้คนที่ใช้วีลแชร์เนาะสามารถใช้สกายวอล์กตัวนี้ได้ไปนำ ถือว่าการออกแบบเพิ่นก็ดีเนาะ เอ้ายังบ่ทันได้สุดเลยทุกคน
แต่ก็ไม่รู้ว่าแถวศิริราชมีคาเฟ่
อ๋อ ทุกคน นี่น่าจะเป็น สถานีชิดลมโอ้โฮ อ๋อจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าชิดลม โอ้ ยาว สกายวอล์กนี่ยาวนี่เนาะทุกคน <laughs> ยาวเกิน มาโซนนี้แบบว่าจะเป็นพลาซ่า โอ้ แบบสวยงามเนาะ ตัวนี้ออกแบบได้สวย สามารถใช้วีลแชร์ได้เด้อทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะสิขอโอกาสจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ทุกคนก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเอง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สบายดี